ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับการ รีวิวเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมา รีวิวเหรียญชนิดละ 1 บาทครับ ซึ่ง มารวยก็ยกตัวอย่างไป 3 เหรียญ3 ปีพศเช่นเดิมนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดผลิตที่มารวยอยากจะแนะนำนำเสนอให้พี่ๆน้องๆครับได้รับ ฟังรับชมกันต่อไปนี้นะครับ ยอดผลิตก็อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีการเก็บ เหรียญกษาปณ์ คืนเป็นจำนวนมากเพื่อนำไปหลอมนะครับ แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมา ใช้ในระบบหมุนเวียน ของประเทศเราต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับเหรียญ1 บาททั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ มารวยก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่ ให้การสนับสนุนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการ จัดทำคลิปดีๆ หาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2536 นะครับ ซึ่ง เกือบจะ 30 ปีแล้วครับเหรียญรุ่นนี้ครับ แต่ก็ สภาพของเหรียญก็อยู่ประมาณ 50-60% ครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดของเหรียญนะครับ จุดเด่นของเหรียญ ก็ยังมีอยู่ครบนะครับ ทั้งลวดลายของเหรียญทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังครับ ที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ ถึงว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกแล้วก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2536 นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2536 นี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 235 ล้านนะครับ 623,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ทำความเข้าใจนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2536 นี้ครับ แบ่งแยกออกเป็นเหรียญ เลข 6 นะครับม้วนเล็กกับเลข 6 ม้วนใหญ่นะครับ ซึ่ง ราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเลข 6 ม้วน เล็กนะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งอีกแบบหนึ่งครับเป็น 6 เลข 6 ม้วนใหญ่นะครับ ราคาก็ประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษนี้มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ นั่นก็คือเหรียญที่มีการผิดพลาดทางการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มี การปั๊มผิดพลาดนะครับ ปั๊มเคลื่อนบล็อกเคลื่อน หรือว่าเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆนะครับ เหรียญพระเศียรตรงซึ่งมีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ไม่จำเป็นต้อง มียอดผลิตที่เยอะนะครับ ถึงจะมียอดผลิตที่เยอะนะครับ แต่ ก็ยังมีราคาสูงครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่มี ยอดผลิตน้อยที่ติดลำดับ ราคาของเหรียญ ลักษณะพิเศษนี้นะครับค่อนข้างจะสูงครับและก็กำลังเป็นที่นิยม เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2530 นะครับ อายุอานามของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ ราวๆ32 33 ปีแล้วนะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ 50 ถึง 60% นะครับ แต่ รายละเอียดของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับทั้งด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญด้าน ขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2530 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่329 ล้านนะครับ 471,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้เก็บสะสม เนื่องจากมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ยังสามารถ พบเจอได้ง่ายนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ก็มีนะครับสำหรับเหรียญที่มียอดผลิตเยอะๆช่วงนี้ครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ซึ่ง ราคาก็ ยังไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่า มียอดผลิตที่ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ มีราคาค่อนข้างจะสูง ที่เช่นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าด้านหลังนะครับ หรือเหรียญที่มีการผิดพลาดทางการผลิต เหรียญพระเศียรตรงพระเศียรเอียงนะครับ ซึ่ง ราคาก็ หลัก 300-400 บาทขึ้นไปเลยทีเดียวครับ ดีไม่ดีถ้าเป็นเหรียญที่มี ยอดผลิตน้อยติดลำดับครับราคาอาจจะถึงหลักพันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ราคานั้นค่อนข้างจะสูงไม่จำเป็นต้อง เป็นเหรียญ ที่ติดลำดับนะครับ เป็นเหรียญที่มียอดผลิตเยอะๆเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนี้ราคานั้น ไม่แน่ไม่นอนครับ อาจจะถึงหลัก 1,000 นะครับอีก แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาจะสูงหรือต่ำนะครับของราคาเหรียญนะครับ ไม่มีกำหนดตายตัวแน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับบุคคลเพียง2คนนะครับ ที่จะตกลงราคากันเอาเอง เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ1 บาทครับปีพ.ศ. 2535 นะครับ สภาพของเหรียญก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ สภาพของเหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ 50-60% นะครับ สำหรับ ก็เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบ ด้านหลังก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2535 นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 426 ล้านนะครับ 230,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ออกมาเพื่อเรา จะให้เรามาใช้นะครับในระบบหมุนเวียนครับ แต่ก็ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ สะสมกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ภายในภาคหน้าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ราคานี้ก็ค่อนข้างจะสูงแน่นอน เพราะว่ามีการเรียกเก็บคืน เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปเป็นจำนวนมาก เพื่อนำไปหลอมแล้วก็ จัดทำเหรียญเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ มาให้เราใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไป สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ 1 บาทปีพศ 2535 นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการ ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นเหรียญที่มียอดผลิตมากหรือผลิตน้อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนั้น ราคาก็อยู่ที่หลายร้อยบาทนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาจะสูงจะแพงนะครับสำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแค่2คนนะครับ ขึ้นกับผู้ซื้อและผู้ขายไม่มีกำหนดราคาตายตัวแน่นอนนะครับว่าเหรียญลักษณะนี้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ บุคคล2คนเขาจะพูดจะคุยกันเอาเองนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับมารวยเห็นสมควรแก่เวลาครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ